สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไก่ชนทุกท่านนะครับ วันนี้เอาไก่หนุ่มเหยียนะครับ ใหม่ๆเพิ่งจับขึ้นฝูงมาให้ชมหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นเหยียพม่าง่อนนะครับ ตัวนี้พ่อเป็นไก่ ที่ว่าใจลูกเก่งนะครับ แล้วก็ได้ชนแสนในสนามมาตรฐานนะครับ พ่อมันนะ แม่ก็เป็นสายเยียแดงนะครับ เป็นไก่สายเลือดดีทั้งพ่อทั้งแม่นะครับ ผลงานดีครับชุดนี้นะ ชุดพี่ผลงานดีๆตัวนี้ใหม่ๆเพิ่งจับขึ้นฝูงมาอายุเจ็ดเดือนครับ น้ำหนักตอนนี้ สองจุดหก โลนะ ดูครับแบบดีนะครับ สวยมากเลย สีสันดีนะครับ สีสันสวยเลย เป็นเยียสวยๆเลยตัวนี้นะ ดู มองมุมไหนก็รอนะตัวนี้นะ ปีกเต็มนะครับ ปีกเต็มสองข้างนะครับ ไก่สวยมากๆนะตัวนี้นะ ตัวนี้ มีตำหนินิดๆนะครับ อก บิดนิดๆครับ น่าจะเป็นที่เกี่ยวกับนอนคอนนะ ชนได้ทำสายได้นะครับ ปกตินะ ตัวนี้นะ แค่นิดเดียวจริงๆเลย แล้วไม่มีตำหนิอะไรเลยนะ ไม่มีตำหนิอื่นเลย สวยมาก เป็น ตามสายก็จะเป็นไก่เหลี่ยมนะครับ ไก่เหลี่ยมมาล่อแข้งหน้าจัดๆนะครับชุดนี้ ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวผมจะลงให้ที่ใต้คลิปนี้ครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องทุกเกตซีรีฟาร์มนะครับ ขอบคุณครับ